มหกรรมตรวจสุขภาพให้ไรเดอร์ สองร้อยห้าสิบ คน เช็คร่างกายก่อนพัง สร้างเสริมความรู้สุขภาวะ ลดปัจจัยเสี่ยงก่อโรครุนแรง กระตุ้นปรับพฤติกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับกรุงเทพมหานคร บริษัท ช้อปปี้ฟู้ด จำกัด มูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบาย และเครือข่าย Healthy Rider ให้ไรเดอร์ได้เข้าถึงการตรวจสุขภาพที่เป็นมิตรกับหน่วยบริการในทุกพื้นที่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครมีนโยบายตรวจสุขภาพฟรี หนึ่งล้านคน ซึ่งไรเดอร์เป็นหนึ่งในกลุ่มประชากรเปราะบางที่มีความเสี่ยงด้านสุขภาพจากการประกอบอาชีพ และสภาพแวดล้อมจากการทำงานบนท้องถนน จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่ต้องจัดบริการตรวจสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ไรเดอร์ก็เป็นอาชีพที่ สำคัญนะแล้วก็ให้บริการบริการกับประชาชน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปตรวจสุขภาพ แล้วก็จะมีความเสี่ยงซึ่งแตกต่างจากกลุ่มอาชีพอื่น เช่นเรื่องลมที่เข้าตาหรือว่าหูที่ต้องเอ่อได้ยินเสียงการจราจรตลอด รวมทั้งการสูดเอาพวกไอพิษต่างๆ ที่เรากลัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไรเดอร์จะเจอหนักกว่าเราก็อยู่ในท้องถนนตลอด นั่นก็มีการตรวจสุขภาพเพื่อให้เขาทราบสถานะของเอ่อสุขภาพของตัวเอง แล้วก็สามารถไปป้องกัน แล้วก็อาจจะแก้รักษาต่างๆได้นะครับ
ด้านนางพรณีผู้ประเสริฐ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส กล่าวว่า โครงการเสริมพลังชุมชนสู่การสร้างเสริมสุขภาพไรเดอร์ โดยมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบาย ได้พัฒนาความร่วมมือ จัดมหกรรมตรวจสุขภาพไรเดอร์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้ว นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ครอบคลุมไรเดอร์ แปดร้อยสามสิบสาม คนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ร่วมกับโรงพยาบาลกลาง ซึ่งพบว่าไรเดอร์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสุขภาพเป็นครั้งแรกในชีวิต และผลการตรวจสุขภาพพบว่าไรเดอร์เป็นต้อลมต้อเนื้อ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติสูง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัญหาการมองเห็นระยะไกล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรคเสี่ยงซึมเศร้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะเครียด สิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีความผิดปกติของสมรรถนะปอด สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ความตั้งใจคือสสสและสวนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะออกแบบงานอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพในกลุ่มไรเดอร์เราจะนำข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการสำรวจในแต่ละรอบรอบนี้ดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพ อัตราขึ้นมีความเสี่ยงเรื่องไหนที่เฉพาะเจาะจงบ้างก็จะหาวิธีการเข้าไปลดหรือบรรเทาหรือป้องกันให้เกิดปัญหาเรื่องนั้นน้อยลงเรื่อยๆนะคะ
สำหรับมหกรรมตรวจสุขภาพไรเดอร์ ขยายผลให้ครอบคลุมไรเดอร์ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครและภูมิภาค ซึ่งโครงการอยู่ระหว่างการออกแบบ การจัดชุดสิทธิประโยชน์ เพื่อให้ครอบคลุมการจัดการปัญหาสุขภาพของไรเดอร์